ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะวันนี้พาเดินทางมาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์น้อยนะคะอาจารย์บอกว่าจะลองสื่อกับแม่ตะเคียนดูนะคะเป็นตัวเน้นโค้งสุดท้ายนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะป่ะเดี๋ยวไปตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์น้อยกันเลยนะคะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอัญชลี พุทธังอัญชลี พุทธังอัญชลีนังธัมมังอัญชลีนังสังฆังอัญชลีนังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเทวตานังอาราธนานังครูปทังอัจฉริยังอาราธนานังปิตุมาตังอาราธนานังสัพพะวินยูนังปาปังเอหิจงมาข้าพเจ้าขออัญเชิญแม่ตะเคียนทองนวลผู้มีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เทวาท่านเจ้าห้วยผู้ทรงเดชา ทั่วทุกถิ่นที่เทพยดาเจ้าทั้งหลายจงบันดาลดลมาชูช่วยในการพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนมาในวันนี้จะสำเร็จลุล่วงโดยสวัสดีโดยพลันแก่ข้าเทิน
ครับแม่ตะเคียนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
มาทำไมกันล่ะเอ้ย
อ๋อครับวันนี้ก็จะมาขอโชคลาภครับลูกหลานนั่น ไม่ได้เอาอะไรมาให้นะครับมาด้วยจิตใจที่ดีเนี่ยนะครับอยากจะได้แนวทางแบ่งปันให้ครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องครับแม่
เฮ้ยแม่ให้ไปแล้วเด้
อืมครับ
อยากได้อะไรอีกเลยนะ
ครับ
ยัง
อยากเอาชัดๆนะคะแม่
ครับอยากเอาชัดๆเอาจังๆนะ
สิมาตัวไหนเนาะจ้ะ
โอ้ยมันให้มาถือไม้ยังจะไม่ถนัดอยู่คนยิ่งแต่ไม่เคยใช้ไม้วางไว้นี่แหละ
ครับแม่ แม่ อืมครับแม่เอาไม้
ไหนขอดู อันนี้หน่อยสิ ไหน
อืมครับ
ตัวเก่าแม่ให้ไปตัวไหนไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวไหนครับแม่ขีด
ใช่
โอ้มันก็ได้ของมันแล้วเด้นี่
ขีดให้หน่อยครับ
อยู่แล้วแม่นบ่ค่ะแม่638
อืม ครับ แม่ตะเคียนท่านมีหูแจ้งตาทิพย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ ขอแบบเน้นๆเหมือนเมื่อก่อนที่เขียนให้ FC ทางช่องนี้ได้โชคได้ลาภครับแม่ ลูกหลานนี่ก็อยากได้โชคได้ลาภ อยากได้โชคได้ลาภอยากได้บ้านได้รถนี่แหละครับแม่ตะเคียนอยากให้ FC พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ก็อยากให้แม่ตะเคียนโปรดลูกหลาน ให้ได้โชคได้ลาภเนาะงวดนี้ งวดนี้สัญจรเด้อครับแม่ แม่รู้จักสัญจรไหมครับ
ไปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเด้อครับแม่
โอ้ค่ะ
ครับ สาธุ ที่นี่แม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับนอกจากไก่แล้วก็ผลไม้แล้วนี่ครับ
ไม่อยากได้อะไรหรอกช่วงนี้
อืมครับ
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวอีกหน่อยงวดหน้าไม่ต้องขอกันดอกเด้อ
ทำไมล่ะครับแม่
เผื่อน้ำมันมาแม่จะจำศีล
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
แม่จะต้องจำศีลสักนู่นแหละกว่าจะน้ำลดน้ำลงปีหน้าเดือนไหนก็ยังไม่รู้ว่าน้ำแห้งเดือนไหนก็เดือนนั้นหรอก
ค่ะคันแม่น
ถ้าช่วง
FC ได้โชคได้ลาภและไปสร้างศาลให้แม่แม่สิกลับมาบอกท่านผู้ชมได้บ่ค่ะ
ได้
อืม
ถ้าเพราะที่อยู่ใต้เวลาอยู่ที่ตอเวลาน้ำมาก็ต้องจำศีล
อ๋อ
ค่ะ
ต้องจำศีลต้องไอ้นี่ถ้าไม่จำศีลมันก็
ครับ
ลำบากน้ำท่วม
อืมเวลาน้ำท่วมแม่ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่มีที่อยู่ต้องจำศีลนะ
อืม
แต่ถ้ามีศาลมีอะไรให้อยู่แต่ได้นั้นแม่ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเรื่องนั่นแหละ
อืมครับ โอ้น่าเห็นใจแม่ตะเคียนเนาะครับ
ก็ทุกปีก็อย่างนั้นเวลาหน้าน้ำมาก็จำศีลเอาไอ้นาย
อืมครับ
เวลาน้ำลดก็ถึงได้ออกมา เออ หน้าน้ำมามันเวลามันมามันท่วมมิดหมดเลยเด้ไอ้นาย
น้ำท่วมต่อแม่ตะเคียนเลยนะครับ
ใช่
อ๋อครับ
แม่ก็อยู่ลำบากเนาะค่ะคันน้ำมานี่
อืม
น้ำมาก็อยู่ลำบาก
ครับ ถ้าว่าได้โชคได้ลาภงวดนี้ก็จะได้ สร้างศาลให้แม่ตะเคียนเพิ่นอยู่บนบกเนาะให้เพิ่นอยู่บนฝั่ง เพราะว่าแม่อยู่แม่หนาวไหมครับอยู่ข้างล่าง
มันก็หนาวนะมันก็แต่ว่ามันชินแล้วมันอยู่มาหลายร้อยปีแล้วปี100 200 ปีมาแล้ว
อืม ครับ อืม วันนี้ก็มาขอโชคลาภนี่แหละครับจะได้พาแม่ขึ้นบนจากน้ำเนาะก่อนที่น้ำมันจะท่วม ก็ขอให้มันออกสามตัวด้วยแม่เด้อสาธุ
เออเอาไปนั่นแหละให้ไปแล้ว
ครับ
ว่ากันเอา จะซื้อตัวละบาท2 บาท100 200สลึง2 สลึงก็แล้วแต่
ครับ งวดนี้มันออกต่างจังหวัดเลยครับแม่
101นี่
ครับร้อยเอ็ดครับแม่
เอ้ยเลข ออก11อีกแล้วงานนี้
ออก11อืมครับ ทำไมถึงว่าออก11ครับแม่
เอาก็101เนาะ
อืมร้อยเอ็ด
101กับ11แล้วเนาะ
อ๋อครับ
เฮ้ยอย่าไปหาซื้อตามแม่พูดไปงั้นแหละ
อืม
ไม่ได้ให้หวยเดี๋ยวจะว่าแม่ให้หวยอีกแหละ
อืมครับ
<laughs> เออ
อืม แม่ก็อยู่มานานแล้วใช่ไหมครับอยู่ตรงนั้น
อยู่นานแล้วไอ้นาย อยู่จน เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็อีกสัก40-50 ปีก็เดี๋ยวถึงเกณฑ์ได้ไปเกิดแล้วแหละ
อ๋อครับ อืม
อยู่เวลา
ค่ะนี่นะคะก็เป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์น้อยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ